กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะขอมาพูดถึงคุณแม่น้องชมพู่กันสักหน่อยนะครับ เพราะมีข่าวแว่วๆมานะครับว่าคุณแม่น้องชมพู่นะครับ จะไม่ขอคุยกับทนายตั้มในเรื่องของคดีน้องชมพู่อย่างเด็ดขาดเลยนะครับ จากกรณีที่ทนายตั้มนะครับได้เดินทางมาที่บ้านกกอกและขึ้นภูเหล็กไฟนะครับ เพื่อไปสำรวจเส้นทางมาแล้วนั้น และมีความเชื่อแล้วนะครับว่าน้องชมพู่ไม่น่าจะมีความสามารถในการเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ แล้วไปเสียชีวิตบนนั้นได้นะครับ จากกรณีที่ทนายตั้มนะครับ ยังไม่เคยลงพื้นที่ และเคยเชื่อว่าน้องชมพู่อาจเดินขึ้นไปเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟได้เอง แต่ปัจจุบันนะครับ หลังจากได้ขึ้นไปสำรวจด้วยตัวเอง จึงมั่นใจแล้วว่าน้องคงไม่สามารถขึ้นไปเองได้อย่างแน่นอน และจากที่ได้พูดคุยกับทางลุงพลเป็นการส่วนตัว และได้มีการพิสูจน์เส้นทางการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่ภูเหล็กไฟแล้ว ทนายตั้มก็ยังอยากจะคุยกับคุณแม่น้องชมพู่ด้วย แต่ทางด้านคุณแม่น้องชมพู่นะครับ ก็ไม่ขอคุยเรื่องคดีน้องชมพู่กับทนายตั้มเด็ดขาด และให้เหตุผลว่า ถ้าทนายตั้ม มาหาหรือมาเยี่ยม ตนจะต้อนรับทนายตั้มแบบแขกคนหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าจะมาพูดคุยเรื่องคดี คุณแม่ไม่ขอตอบ ไม่ขอพูด เพราะว่าแม่ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหมดแล้ว และสำคัญที่สุดคือคุณแม่เองอยากอยู่เฉยๆ ไม่อยากยุ่งกับใคร และรอการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ชุดสืบสวนสอบสวนเท่านั้น จะไม่ขอยุ่งกับใคร และเชื่อมั่นว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนาย เขาทำงานกันอยู่ ถึงใครจะมองไม่เห็น แต่คุณแม่น้องชมพู่มองเห็น และเชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้ตัวคนร้ายตัวจริง และคืนความยุติธรรมให้กับครอบครัวของตัวเอง ซึ่งนี่ก็เป็นคำตอบที่คุณแม่น้องชมพู่ได้ให้ไว้กับผู้สื่อข่าว ถ้าทนายตั้มจะมาขอพบคุณแม่ ก็จะไม่ขอพูดอะไรเกี่ยวกับทางด้านคดี ย้ำว่าคุณแม่ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหมดแล้ว กรณีนี้ก็คงไม่ขอวิจารณ์อะไรนะครับ เพราะเข้าใจว่าเพื่อนๆก็คงจะทราบเหตุผลของคุณแม่แล้ว และหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับ ตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับ เรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับ Phukabert Channel นะครับที่มอบกิจกรรมให้นะครับ ก็เป็นการสกรีนชื่อลุงพลป้าแต๋นด้านหลังนะครับ และด้านหน้าน้องชมนะครับ เพื่อที่จำหน่ายนะครับทางช่อง Phukabert ทำให้เกี่ยวผ้าคนละตัวนะครับครับ
จ้า